สวัสดีครับ มาเล่นเกมหมูกัน นี่เข้าไปเลย นี่ กำลังฮิตๆกันเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับหน้าตาของมัน มา เดี๋ยวพาไปตีบ้านกัน มาดู มาดู โหลดช้าหน่อยนะครับ <coughs> นี่มาแล้ว โอ้โห มีคนมาตีของเราเพียบเลย เดี๋ยว เดี๋ยว อยากตีไหม ตีไป สร้างไว้ก่อน ตังค์เราเยอะ สร้างบ้านนิดหน่อย หมดตังค์ละ มา พาไปหาตังค์กัน ปัดหน้าจอลง ปั๊บ นี่ มาดูกัน กดแช่เลย ได้ค้อน ค้อน แหม ได้ค้อน นั่น ไปตีบ้านกัน มา มา ไปเลือกหาคนตีดีกว่า ตีใครว่าตีเราเมื่อกี้นี่ นี่คนนี้ ใครหนอ ใครหนอ ตีเลย เก่งนักใช่ไหม มีตัวคุ้มกันหรือเปล่า มีโล่เปล่า อ๋อ มีโล่ด้วย ดีมาก ลุยต่อ <coughs> ลุยต่อไป ฟ้าบ เนี่ยใครมีหมาจิ้งจอกตัวเนี้ยดีนะครับ มันจะช่วยเราขุดหลุมเวลาเราไปปล้น หลุมไหนไม่ได้เรา มันจะช่วยเราขุด เอาตีอีก ใครนี่ อ๋อ น้องอยากโดนป่ะ พี่หาก่อน พี่หาคนที่เพิ่งตีพี่ไปก่อน ใครเนี่ย จัดเลยนะ บุมบอม มีโล่ โอ้โห มีโล่ด้วย เจ็บปวด มีโล่ด้วย แหม ลุยต่อ <coughs> ปั๊บ นี่ได้เพิ่มอีก ยาวไป เป็น 50 บวก 10 นะครับ เป็น 60 หมุนได้อีก 60 อันนี้ 54 เอ้า ตีอีก ตีให้ตายอย่างงี้ ตีให้ตาย ไหน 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 ใคร ใคร ว่าไงครับน้อง สวยงามของน้องสวยงาม มีโล่ไหมจ๊ะ ไม่มีโล่ เสร็จพี่ คูณ2 เอาแค่คูณ2พอ เอา ได้โล่เพิ่มไหม โอ้ นะ ปุ๊ลูกโป่งมากดลูกโป่งเลยนะครับ จะได้เพิ่มอีก นี่ จากตอนนี้ 43 เพิ่ม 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 ได้แต่ตังค์ ป๊าบ ได้โล่ อ้อ กว่าจะได้โล่อีก หมุนไป หมุนไป เอาตังค์ไว้ก่อน ตอนนี้5 ล้านละ 5 ล้านได้ซื้อบ้านแล้ว หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว นั่นคืออะไร โอ้ย ไม่มีตังค์ซื้อหรอกครับ มาเราไปสร้างบ้านเรา ขอ เข้าไป กดเข้าไป ซื้อบ้านได้แล้ว ซื้อหุ่นเพิ่ม ซื้อม้าอีกตัวหนึ่ง ลา อัปเดตลา อัปเดตรถหน่อย อัปเดตที่หน่อย อัปเดตรูปปั้นหน่อย 1,000,000 1,300,000 รูปปั้นดีกว่า เต็มที่ เรียบร้อย นี่ได้ใครได้มาจิ้งจอกมาดีนะครับ กินข้าวหน่อยไหม กินยาหน่อยไหม โอ้ข้าวฟรี
ซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยพี่นัท
ใช่ใช่
ของพี่ปริ้นสีหรือขาวดำ
โอเคนะครับ
นี้เรามาเปิด
ออกจากเกม อันนี้มีหมูอีกตัวหนึ่งอ่ะหน้านี้ แล้วมีอีกตัวหนึ่งนี่อันหนึ่ง อันนี้ก็เล่นมันนะครับ อันนี้ก็มัน เดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกอันหนึ่งครับ นี่อันนี้ก็มัน เดี๋ยวจะเข้าไปดูแป๊บนึง จัดไป กระตุกมากเลย มันจะเต็ม เมมมันจะเต็ม นี่อันนี้ก็หมุนคล้ายๆกัน
ได้แต่ว่า มันจะ เหมือนเราไม่ได้จ่ายเงิน2-3 ปีห้ามานานแล้ว ถ้าเกิดเราเป็น
นี่ก็กดเหมือนกันก็กดแช่ไว้ นี่ ได้เงินเหมือนกันครับ สร้างบ้านเหมือนกัน คล้ายๆกัน เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูทีหลัง พอก่อน มาดูบ้าน นี่บ้านตอนนี้ <coughs> ตังค์ไม่พอสร้าง โอเคนะครับ จบเพียงเท่านี้